สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการเลือกซื้อหัวพ่นแก๊สจาก FC ที่ถามกันเข้ามานะครับทุกท่านนะ แล้วก็มี FC นะครับเม้นถามเข้ามาว่าซื้อมาแล้วประกอบใช้งานมันหลวมเราต้องประกอบใช้งานอย่างไรวันนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ในการที่เราเลือกซื้อหัวพ่นแก๊สนี้นะครับ มันก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ หลายเกรดหลายราคาแต่ของผมเนี่ยตัวนี้3ตัวร้อยใช้แล้วทิ้งไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับการที่เราไปเลือกซื้อหัวพ่นแก๊สเนี่ยนะครับ มันจะมีทองเหลืองทองแดงอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เกรดแล้วแต่ราคานะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ใครซื้อมาปัญหามันจะรั่วอยู่ตรงนี้ถ้า คุณปิดแล้วมันไม่สนิทปิดแล้วมันรั่วมันมีเสียงฟู่ฟู่อันนี้ก็คือเปลี่ยนทิ้งอย่าไปฝืนใช้นะครับ ถ้าฝืนใช้ ไฟมันอาจจะมาติดอยู่ตรงนี้ก็ได้ไฟลุกถ้าไฟลุกท่าน กดลงแล้วก็บิดนะครับถอดออกทันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านถอดไม่ทันมีโอกาสที่จะตูมตามขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่2ไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่เรายิงเนี่ย กดไกยิงตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นประกายไฟแป๊กๆออกตรงนี้เพื่อเป็นการจุดแก๊สนั่นเองนะ ตัวนี้ก็มักจะเสียนะครับอันนี้ เราต้องซื้อเผื่อด้วยนะครับทุกท่านเราต้องซื้อเผื่อสักนิดนึงนะครับพี่น้องอันนี้เป็นเรื่องปกติที่มันจะเสียตามอายุการใช้งาน นะครับ ทีนี้นะครับการเลือกซื้อเราก็เลือกซื้อตามแอปต่างๆ แบรนด์ต่างๆ เราก็เลือกได้เลยจะแอปไหนก็แล้วแต่ท่านความสะดวกของท่านแอปไหนที่ลดให้ท่านได้สูงสุดท่านก็เอาที่แอปนั้นนะครับ เมื่อได้หัวพ่นแก๊สมาแล้วนะครับ ทีนี้แนวทางการใช้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นร่องบากอยู่เห็นไหมมันจะเป็นร่องกับสันนูนนะอันนี้ก็คือปลดล็อกนะครับ อันนี้ก็คือล็อกกับกระป๋องนะครับปลดล็อกกับล็อกนะครับพี่น้อง FC มันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่ง mark นะครับตำแหน่ง mark ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของกระป๋องแก๊สกันบ้าง กระป๋องแก๊สเนี่ยมันจะมีหัวสั้นหัวยาวหัวตรงนี้มันจะมีหัวสั้นหัวยาวนะครับ ให้พี่น้องเลือกซื้อหัวสั้น นะครับ ให้พี่น้องเลือกซื้อหัวสั้นนะครับไอหัวสั้นตรงนี้นะครับ มันจะพอดีกันเลยนะครับ กับหัวพ่นแก๊สทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าหัวยาวเราต้องมาตัดอีกนะครับ ถ้าเรามาตัดปั๊บมันจะเกิดปัญหาก็คือมันไม่เรียบมันไม่เงานะครับ มันจะไปทำให้ซีลที่อยู่ข้างในมันรั่วเร็วนั่นเองนะครับ ทุกท่านนะแก๊สตัวนี้ผมเลือกซื้ออยู่ที่ปั๊ม PT นะครับปั๊ม PT นะวิธีการใช้นะครับ mark เห็นไหมเห็นตำแหน่ง mark ไหม ตำแหน่ง mark นี่ตำแหน่ง mark นะครับ mark กับ mark ตรงกันนะครับดูดีๆนะ ดูดีๆนะครับ mark ตรง mark เห็นไหม mark ตรง mark นะครับ mark ตรง mark เนี่ย นะครับสวมลงไปแล้วก็บิดครับนี่นะครับบิดมันก็ล็อกแล้ว นะครับพี่น้อง FC นะวิธีการใช้ก็หมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายแล้วก็กดนะครับนี่ไฟมันก็จะติดนะครับ ทีนี้ นะครับ เวลาที่เราเลือกซื้อหัวแก๊สเราต้องศึกษาด้วยนะครับ หัวพ่นแก๊สบางยี่ห้อเอียงลงปั๊บมันจะเป็นไฟวาบขึ้น เราตั้งขึ้นมันก็จะเป็นไฟฟู่ธรรมดานะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆ ก่อนมันเป็นเรื่องปกติ ต่อให้เป็นหัวพ่นแก๊สตัวนี้นะครับ ที่เอียงกระป๋องพ่นได้เนี่ยนะครับ เวลาแก๊สอ่อน แก๊สหมด แก๊สใกล้จะหมดมันก็วาบเหมือนกันนะครับทุกท่าน ดังนั้นไม่ต้องไปตกใจกับมันนะครับพี่น้อง FC เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีทุกท่านครับ